ชื่อนามสกุล
ชื่อวิยดา
ชื่อดังๆลูก
ชื่อวิยดาค่ะ
แม่ชีวิยดามีปัญหาอะไร
อยากจะถามเกี่ยวกับ เอ่อ เคยพาเขาไปทำแท้ง
แนะนำและพาเขาไปทำแท้ง
ค่ะ
หนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของตัวเองมีไหม
ไม่มีค่ะ
ของตัวเองไม่มี
เราสรรพสัตว์นะ
แล้วมีกรรมอะไรที่เคยทำอีก
นี่ของผม
กรรมที่เคยทำ ก็
ไปหาแม่เขาแม่เขา
ผิดไอ ผิดเรื่องชู้สาวอะไรเงี้ยค่ะ
ศีลข้อสาม
ค่ะ
ฆ่าสรรพสัตว์ทั่วไป
ศีลข้อสาม
ฆ่า
ผิดศีลข้อสาม
ผิดศีลข้อสาม
ผิดศีลข้อ
ครับ
ด้วย
สาม
แล้วก็ฆ่าสัตว์ด้วย
แล้วก็ฆ่าสัตว์ค่ะ
ผิดครบห้าข้อหรือเปล่าหรือผิดเฉพาะข้อ
ปาณาติบาตด้วยครับ
น่าจะครบหมดอะค่ะหลวงพ่อ
ผิดครบห้าข้อเลย
จ้ะ
อ้าวสำนึกผิดแล้ว
ค่ะ
ศีลบกพร่องไปทั้งห้าบัดนี้บวชเป็นแม่ชีแล้ว อยากจะขอ ไถ่โทษชดใช้ จะได้สำนึกจะได้ สะอาดใจจะได้บำเพ็ญ ด้วยความ เบาใจท่านเทวดาจะต้องทำอย่างไรบ้างเด็กแท้งยังอยู่หรือเปล่า
เด็กแท้งยังอยู่ท่านเอ๋ยให้รู้เลยยังอยู่นั่นแหละนะ
เด็กแท้งอยู่ก็ต้องจ่ายให้เขาไปเกิด
ค่ะ
ต้องทำอย่างไรบ้าง
ต้องรักษาศีลนั่นแหละครับสวดมนต์ภาวนาส่งให้เด็กไปเกิดแล
กี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันก็ได้นั่นแหละนะ
อ่าเขาบวชอยู่แล้วได้เลยต้องการอะไรชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ค่ะ
ครับหลวงตา
เป็นชาย
ใช่ครับ
โกรธไม่โกรธ
หืม
โกรธไม่โกรธ
โกรธไม่โกรธ
มันงงอ่ะหลวงตา
ไม่โกรธ
มันเดี๋ยวโกรธมันก็ไม่รู้สึกโกรธ ก็อยากจะโกรธมันก็ไม่โกรธ
เนี่ย อ๋อเป็นเขาเรียกว่าไบโพล่า
ไบโพล่าเหรอเป็นผีบ้าเหรอ
พอๆกัน ไม่ไบโพล่าแบบสุดโต่งไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำใจได้เดี๋ยวก็ปี๊ดเดี๋ยวก็ปาดอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ผีบ้านะ
ยังไม่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าอาการเนี่ย เรียกว่าไม่สามารถควบคุมได้ เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธ
ใช่หลวงตาหนูเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่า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  เข้าใจเข้าใจ แล้วทำร้ายป่ะเวลาโกรธอ่ะ
มันก็อยากทำแต่มันไม่มีแรง
แม่ชีก็ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อยากทำแต่ไม่มีแรง
ค่ะ
แสดงว่าเวลาจะตี เวลาจะทุบมีอาการสงสารขึ้นมา
ใช่
อ่าไม่ทุบดีกว่าแสดงว่ามีแววจะเป็นคนดี ใช้ได้ใช้ได้
อืม
ชื่ออะไรบอกมาดิ
ชื่อสมเกียรติครับ
สมเกียรติเด็กดี
ครับอย่างดีครับ
กินอะไรลูก
กินข้าวหลวงตา
บอกมา
กินโจ๊กกินข้าวต้มก็ได้ครับกินข้าวผัดก็ได้ครับ
โจ๊ก ข้าวต้ม
ครับ
อ้าวโอเค
ค่ะ
น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้าเอาอะไร
เอาชุดขาวครับ
ชุดอ๋อเป็นแม่ชีเหมือนกัน
ครับ
ชุดขาว โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ปลาเต่าสามตัวกบสามตัวครับหอยขมสักสามโลก็ได้หลวงตา
ขมสามโลโอเค
ครับ
ได้ไหมแม่ชี
ได้ค่ะ
ได้ครับ
สังฆทานหนึ่งชุดหรือเปล่า
ครับ
หนึ่งชุด
ครับ
บางทีเขาแม่ชีเขาบวชอยู่แล้วรับได้เลย
ครับ
เด็กชายสมเกียรติ
ครับ
ไปได้
วงเล็บด้วยนะครับหลวงตา
อ่ามาบอกแทนสัตว์เลยดิ
ฮะ
ไหนๆมาแล้วก็จะใช้งานไปเลย
ครับ
สรรพสัตว์มันเอาอะไรบ้าง
หลวงตาวงเล็บด้วย
วงเล็บอะไร
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นว่าอะไร
ลูกอ่อน
แล้วก็
ลูกอ้อน
ครับ
ชายแท้บอกว่า
อืมหลวงตา
ชายแท้
ไม่แน่ใจ
เกือบแท้อ๋อ จิตใจออกไปทางหญิงหน่อยนึง อ่าใช้ได้แสดงว่า ยังมีความ อ่อนอะไรวะอ่อนช้อยอ่อนน้อม
อ่อนโยนครับอ่อนเนาะ
อ่า เรียบร้อยอ่าบอกมาที่สรรพสัตว์เอาอะไรบ้าง
ชาวบ้านชาดาหลวงตา
ใช่แล้วที่
ชาวบ้านชาดาต้องเอาเยอะเลยโหดชีบ้านเลยนะหลวงตา
หกสิบวันเลยเหรอ
ได้ปู่บอกว่าให้โหดชีบ้านเลย
ได้ได้ได้เขาบวชอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ครับ
สรรพสัตว์ต้องการอะไรบ้าง
ชาวบ้านชานะครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ชาวบ้านชาบอกว่าเอาชุดขาวเอาหนังสือสวดมนต์
ชุดขาวกี่ชุด
ชุดขาวสองชุด
สองชุด
หนังสือสวดมนต์สองเล่มแล้วก็เอาพระพุทธรูปหนึ่งองค์ก็ได้ครับ
ไหวป่ะแม่ชี
แล้วก็
ไหวค่ะ
สังฆทาน
ไหวไม่ไหว
<chuckles> ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ได้มีสังฆทานด้วยนะหลวงตา
<chuckles>
สังฆทานหนึ่งที่
ครับ
โอเค
แล้วก็ปล่อยสัตว์เป็นเกือบร้อยอะหลวงตา
แม่ชีเคยฆ่าสัตว์ไว้เยอะแยะเหรอ
ได้
เคยค่ะ บางทีมันจำเป็นน่ะค่ะ เป็นแม่ครัวอยู่ใน ได้ปลามาเยอะ ๆ ก็ทำร้ายเขา
อ่าแปลสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาหนึ่งร้อยตัว
ใช่
หลวงตา สัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ใช่ปลาพยูนนะหลวงตา ปลาพยูนอะตัวเล็กๆอะเหมือนปลาชิวอะไม่ใช่อย่างนั้นนะหลวงตา
เอาใหญ่กว่านั้นหน่อยหนึ่ง
อันนั้นเขาเรียกปลานกยูง
นั่นแหละปลาพยูนหนูเรียกปลาพยูน
ปลาหางนกยูงเออ
ได้
เอาไปไปไปจัดมาร้อยตัวให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นปลาหมอปลาไหลอย่างเงี้ยหลวงตา
อย่าถึง ใส่ไปด้วยเล็กใหญ่ใส่ไปหมด
ได้ ได้
อ๋อ ปลาหมอ ปลาดุก ปลาช่อนเนี่ยได้หมด
ได้ได้หมด
กุ้งหอยปูปลากบอะไรเขียดอะไรก็ใส่เข้าไป
ได้ แต่หอยไม่ได้นับเป็นตัวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนับเป็นตัวนับเป็นโล
หอยนับเป็นโล
อ่านั่นแหละแล้วรวมๆกันให้เยอะหน่อยตามนี้
รวมได้ร้อยตัวค่ะ เยอะ
เรียบร้อย
ครับ
แม่ชีเขาบวชอยู่แล้ว
แล้วมีมีที่อย่างอื่นตามมาไหมหมายถึงว่า
อะไรอ่ะ
เอ่อมีบุตรที่ไม่ได้เกิดไม่ได้อะไรอย่างนี้ตามก่อแก่มีอะไรมั่งไหมคะอยากจะทราบ
ไม่ได้ยินว่าไง
บุตรที่ไม่ได้เกิดครับ
ลูกที่ไม่ได้เกิด
ครับผม
ค่ะมีไหม
ลูกของใคร
หมายถึงเนี่ยพอมีลูกแล้วสองแล้วก็ทำหมันไปแล้วที่
อดีตชาติเหรอ
ยังมีที่มาตามไหมอย่างเงี้ย
ยังมีเด็กมาตามนอกเหนือจากนี้ไหม
อ๋อลูกไปทำหมัน
หมายถึง
แม่แม่ไม่มีหลุดเหรอ
ไม่มีหลุดนะ
ไม่มีหลุดไม่มีแท้งก็ไม่มีอะไรไง
ค่ะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหลุดไม่มีแท้ง
แล้วจะมาตามเธอได้ไงเธอไม่เธอไม่มีลูกอ่ะ
ใครยังไม่ตายอ่ะ
อ๋อ นึกว่ามีไม่
ไอ้ที่มีสองนะคือยังไม่ตาย
ใช่ค่ะ
เอาไว้เขาตายก่อน
ถ้าทำหมันก็ไม่เกี่ยว
ไม่ตามไม่เกี่ยวเราคุยกันเรื่องวิญญาณ
คือเขามี ก็
อ๋อค่ะ
เรื่องลูกมีชีวิตอยู่ไปเคลียร์กันเอง
อ๋อค่ะ
ตามแม่เอาเงินหน่อย
<laughs>
เรียบร้อยไปได้
ครับหลวงตา
สมเกียรติโชคดี
ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดีท่านเทวดาวันนี้ได้เมตตาสรรพสัตว์มนุษย์ดวงญาณแล้ว จบ รายการวันนี้ขอบพระคุณเทวดาน้อยใหญ่ที่โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ขอให้ทุกท่านทุกองค์จงเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนนะถึงการกล่าวอำราบัดนี้หนาเราเทวดาเอ๋ยมารวมกันแล้วแหละท่านแลมากราบแท้แล้วนะท่านหนากราบส่องกันก่อนลาวันนี้หนาลาไปก่อนเอ๋ย
เทวดาทุกพระองค์จงเจริญ เทวดา เมตตาแล้ว จะได้กลับวัด